ในพระไตรปิฎก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลที่กระทำอกุศลกรรม ก็เป็น อนุสติเตือนให้ท่านผู้ฟังเป็นผู้ที่ไม่ประมาท ตราบใดที่ท่านยังไม่ได้ดับกิเลสเป็นสมุจเฉท โลภะยังมีโทสะยังมีโมหะยังมี อิสสายังมี อกุศลธรรมอื่นยังมี วันหนึ่งจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านกระทำกรรม ที่ เป็นอกุศลกรรมที่จะทำให้ไปสู่นรกขุมต่างๆแล้วก็ได้รับความทุกข์ทรมาน เพราะฉะนั้นสำหรับในวันนี้นะคะ ขอกล่าวถึงเรื่องของพระเรื่องของพระเทวทัตในพระไตรปิฎก เพื่อท่านผู้ฟังจะได้เป็นผู้ที่ไม่ประมาท เพราะเหตุว่า มีข้อธรรมะหลายข้อในเรื่องของท่านพระเทวทัต ที่ท่านควรจะพิจารณาไตร่ตรองเพื่อการเจริญสติปัฏฐานของท่านจะได้ไม่คลาดเคลื่อนไม่ผิดไป
ปัสสนากรรมฐาน นะครับผมก็ฟังเรื่อยๆเรื่อยๆมา ในที่สุดเมื่อท่านบรรยายจบแล้ว ก็มีท่านผู้ใดผู้หนึ่งขึ้นไปถาม บางเรื่องบางราว ก็ผมก็ได้มีโอกาสถามท่าน ที่ท่านบอกว่าปริโพธะ นะฮะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ผู้ที่ไม่สามารถไปสู่สำนักปฏิบัติได้นะก็เพราะว่า กิเลสอะไรเนี่ยมัน ดึงเอาไว้ ผมก็เรียนถามท่านว่า ทีนี้ผู้ที่ สามารถไปสู่สำนักปฏิบัติได้เนี่ย กิเลสมันไปไหน ท่านก็บอกว่ามันก็ไปด้วย แล้วผมก็ถามว่าเมื่อมันไปด้วยเช่นนั้นแล้วมันจะต่างกันอย่างไรล่ะ นะ ท่านก็อธิบายว่าก็อยู่ที่บ้านเนี่ย มีไอ้เครื่องรกรุงรังแยะมีลูกมีเมียมีเครื่องใช้ไม้สอยอะไรต่สารพัดละที่จะเป็นปัจจัยให้ มันไม่สามารถจะไปสู่สำนักปฏิบัติได้ ผมก็เรียนถามท่านว่าก็ทีนี้ไปสู่สำนักปฏิบัติแล้ว ก็ผมเนี่ยไม่สามารถจะคิดได้เจ้าหรือว่าไอ้ลูกผมเมียผม บ้านช่องของผมนี่มันเป็นอย่างไร อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยคนนั้นไปโรงเรียนหรือยังปิดหน้าต่างหรือยังอะไรธรรมารมณ์ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมายก่ายกองอย่างเนี้ย ผมคิดไม่ได้เหรอหรือว่าตัดออกหมด ท่านก็บอกว่าได้ นะครับท่านก็ว่าอย่างนี้ท่านบอกก็ได้ ทีนี้ก็เป็นอันว่าเอาละเอาแค่นี้ก็เอา ผมก็เรียนถามท่านต่อไปว่า พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สตินี้เป็นที่ปรารถนา ในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อ หมายความว่าอะไรครับ ท่านก็อธิบายถึงสติเป็นขั้นต่างๆอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นเรื่อยไป แล้วท่านก็ สรุปลงว่า แม้ ผู้ที่อยู่ที่บ้าน เมื่อสามารถเจริญสติได้ท่านก็ขออนุโมทนาด้วย เป็นอันจบกันแค่นี้ครับก็นี่ก็เป็นการแสดงว่าการไปสู่สำนักปฏิบัตินี้น่ะ ก็ไม่ใช่ของจำเป็นอะไรเลยถ้าอยู่ที่ไหนสามารถเจริญสติได้ที่นั่นก็สมควรทั้งนั้นอยู่ที่นี่ก็ได้ที่ไหนก็ได้ที่บ้านก็ได้ในเรือบนเรือบิน นะอยู่ที่ไหนไหนก็สามารถได้ถ้าเจริญสติ ถ้าไม่เจริญก็ไม่เจริญก็เท่านั้นเองครับทำไมจะต้องมาจำกัดว่าจะไปสู่สำนักปฏิบัติหรือไม่ต้องไปสู่สำนักปฏิบัติอะไรอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันแหละครับเนี่ยครับถ้าผมก็ผมก็มาเรียนให้ ท่านฟังอย่างเนี้ยนี่เป็นข้อความที่กระผมได้ รับฟังจากท่านผู้ บรรยายสติปัฏฐาน นะสำนักแห่งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
เมื่อพระพุทธพจน์มีว่าสติจำปรารถนาในที่ทั้งปวงและในกาละทุกเมื่อ ในที่ทั้งปวงและในกาละทุกเมื่อนั้นก็ควรเป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติปัฏฐานนั่นเอง แต่ถ้ารับรอง ว่าสติจำปรารถนาในที่ทั้งปวงจริงและก็ ควรเจริญ ในกาละทุกเมื่อจริง รับรองพระพุทธพจน์แต่เวลาปฏิบัติไม่ปฏิบัติอย่างนี้ ตรงต่อธรรมะไหมคะ ก็ไม่ใช่เป็นผู้ที่ตรงต่อธรรมะก็เพียงแต่เป็นผู้ที่รับรองธรรมะแต่ไม่ปฏิบัติตามธรรมะ เพราะเหตุว่ายังไม่เป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติปัฏฐาน และถ้าเป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติปัฏฐาน ชื่อสำนักปฏิบัติไม่จำเป็นเลย เพราะว่าที่ใดก็เป็นที่ที่สติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมได้ แม้ในที่นี้ และทำไมถึงจะต้องมีชื่อเฉพาะพิเศษว่าสำนักปฏิบัติถ้าเป็นอย่างนั้นหมายความว่านอกสำนักปฏิบัติที่มีชื่ออย่างนั้นแล้วไม่มีการปฏิบัติธรรมะเลย ก็จะไม่ตรงกับพระธรรมที่ได้ทรงแสดงไว้ว่าสติจำปรารถนาในที่ทั้งปวงและควรเจริญ ในกาละทุกเมื่อ สำหรับเรื่องของภพภูมิต่างๆไม่ใช่มีแต่เฉพาะ มนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานที่เห็นกันอยู่เป็นปกติ เมื่อเหตุที่จะให้ปฏิสนธิหรือเกิดในภูมิอื่นมีเป็นปัจจัย ให้ผลเมื่อไหร่ก็ทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดต่อจากจุติจิตในชาตินี้ แล้วแต่ว่าท่านจะปฏิสนธิในภูมิไหนตามควรแก่เหตุ ก่อนที่ท่านจะมาสู่ภูมินี้ ทราบไหมคะว่าโลกนี้จะเป็นอย่างนี้ โลกนี้จะมีอะไรบ้าง ไม่เคยรู้ล่วงหน้าเลยสักนิดเดียว ก็เกิดขึ้นแล้วในโลกนี้เพราะเหตุปัจจัยที่ได้สะสมมา วันนี้เป็นอย่างนี้ พรุ่งนี้จะเป็นยังไง ทราบไหมคะ ไม่สามารถที่จะรู้ข้างหน้าได้เลย พรุ่งนี้อาจจะเป็นโลกนี้อีก เห็นสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้อีก หรือว่าอาจจะเป็นสวรรค์ชั้นต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นนรกขุมต่างๆ ก็ได้ ไม่มีการทราบล่วงหน้าเลย แล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยทั้งสิ้น แม้ท่านพระเทวทัต ที่ท่านเกิด ท่านก็ไม่ทราบก่อนว่าท่านจะเกิดในโลกนี้ และระหว่างตลอดชีวิตของท่านที่ดำเนินไป ด้วยความริษยา ด้วยการกระทำอนันตริยกรรม ท่านก็ไม่เคยรู้ล่วงหน้าเลยว่าท่านจะเป็นผู้ที่กระทำกรรมอย่างนั้น หรือจะต้องประสบพบเห็นกับเหตุการณ์ที่จะทำให้การสะสมที่มีอยู่ในใจของท่าน เกิดความริษยาหรือการกระทำที่เป็นอกุศลกรรมถึงเพียงนั้นได้ และเมื่อจุติแล้วท่านก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ท่านก็ได้ไปแล้ว สู่อเวจีนรก ฉันใด ทุกท่านที่เกิดมาในโลกนี้ ก่อนจะเกิดก็ไม่ทราบว่าจะพบอะไรบ้าง จะกระทำกรรมอะไรบ้าง และกรรมที่ได้กระทำแล้วนี้ จะเป็นปัจจัยให้ปฏิสนธิในวันใดในที่ใดหลังจากจุติ จากโลกนี้แล้ว ท่านก็ไม่ทราบ เพราะฉะนั้นเรื่องของการที่จะมีชีวิตไป เป็นเรื่องที่ควรจะได้ทราบเหตุและผล และก็สะสมความรู้ในสภาพของชีวิต ให้ถูกต้องตามความเป็นจริง เพื่อละความไม่รู้ที่ทำให้ทำกรรมต่างๆ ที่เป็นอกุศลกรรม และก็เป็นเหตุให้ได้รับทุกข์ทรมานอย่างสาหัสทีเดียว เพราะฉะนั้นเรื่องทุกเรื่องในพระไตรปิฎก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลที่กระทำอกุศลกรรม ก็เป็นอนุสติเตือนให้ท่านผู้ฟังเป็นผู้ที่ไม่ประมาท ตราบใดที่ท่านยังไม่ได้ดับกิเลสเป็นสมุจเฉท โลภะยังมี โทสะยังมี โมหะยังมี อิสสายังมี อกุศลธรรมอื่นยังมี วันหนึ่งจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านกระทำกรรมที่เป็นอกุศลกรรมที่จะทำให้ไปสู่นรกขุมต่างๆ แล้วก็ได้รับความทุกข์ทรมาน เพราะฉะนั้นสำหรับในวันนี้นะคะ ขอกล่าวถึงเรื่องของพระเทวทัตในพระไตรปิฎก เพื่อท่านผู้ฟังจะได้เป็นผู้ที่ไม่ประมาท เพราะเหตุว่ามีข้อธรรมะหลายข้อในเรื่องของท่านพระเทวทัตที่ท่านควรจะพิจารณาไตร่ตรองเพื่อการเจริญสติปัฏฐานของท่านจะได้ไม่คลาดเคลื่อนไม่ผิดไป สำหรับเรื่องของท่านพระเทวทัตก็เป็นเรื่องของผู้ที่ยังไม่ใช่พระอริยเจ้า เพราะฉะนั้นก็มีทั้งโลภะโทสะโมหะ มีความต้องการในลาภในยศในสรรเสริญ ท่านพระเทวทัตเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยชาติ ด้วยตระกูล ด้วยยศ ด้วยทรัพย์ แต่ก็ยังไม่พอ สำหรับผู้ที่ยังมีกิเลส เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ฟังจะเป็นผู้ที่มีทรัพย์ มีลาภ มียศ มีสรรเสริญ แต่ยังไม่หมดกิเลส ยังไม่ได้ขัดเกลาละอกุศลให้เบาบาง ก็เป็นเรื่องที่ประมาทไม่ได้ว่ากิเลสนั้นจะมีกำลังกล้าที่จะทำให้ท่านเนี่ย ปฏิบัติธรรมะคลาดเคลื่อนผิดไปในทางอกุศลกรรมหนักๆอย่างไรบ้าง เพราะเหตุว่าถ้าท่านจะสังเกตดู ถ้าท่านเป็นผู้ที่ตรงต่อธรรมะจริงๆ การปฏิบัติธรรมะของท่านนั้นเพื่ออะไรคะ เพื่อลาภ เพื่อบริษัทบริวาร หรือเพื่อเข้าใจสภาพธรรมะให้ถูกต้องตามความเป็นจริง นี่ค่ะเป็นเรื่องที่ถ้าท่านจะพิจารณาสภาพจิตของท่านเองให้ละเอียด ท่านย่อมได้รับประโยชน์ที่จะขัดเกลาอกุศลยิ่งขึ้น แต่ถ้าท่านไม่พิจารณาโดยละเอียด ท่านก็ต้องเป็นไปตามกำลังของอกุศลนั้นๆ ในการที่ให้ท่านผู้ฟังเนี่ยค่ะได้พิจารณา ความประพฤติ การปฏิบัติของท่านพระเทวทัต ก็เพื่อที่จะได้ให้ท่านผู้ฟังได้ระลึกถึงสภาพธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นในครั้งที่พระผู้มีพระภาคยังไม่ปรินิพพาน หรือหลังการปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคจนถึงกาลสมัยนี้ ความคิดความเห็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนั้น ก็ต่างกันไปตามการสะสมของเหตุปัจจัย ผู้ที่มีการสะสมที่จะน้อมไปคล้อยไปในทางการเห็นผิด แม้ในครั้งพุทธกาลก็เห็นผิดกล่าวผิดด้วย ในพระวินัยปิฎกจุลวรรค มีข้อความว่า เรื่องพระเทวทัตทูลขอปกครองสงฆ์ ท่านเป็นพระภิกษุ มีพระผู้มีพระภาคเป็นศาสดา แต่เพราะความ ต้องการในลาภยศสรรเสริญ ท่านก็ทูลขอพระผู้มีพระภาคปกครองสงฆ์ ข้อความในพระวินัยปิฎกจุลวรรคมีว่า ก็โดยสมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาคอันบริษัทหมู่ใหญ่แวดล้อมแล้ว ประทับนั่งแสดงธรรมแก่บริษัท พร้อมทั้งพระราชา ครั้งนั้นพระเทวทัตลุกจากอาสนะห่มผ้าเฉวียงบ่า นั่งกระยงประคองอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาค แล้วกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า บัดนี้พระผู้มีพระภาค
มาเถิดอาวุโสทั้งหลายพวกเราจะเข้าเฝ้าพระสมณโคดมและทูลขอวัตถุห้าประการ แล้วพระเทวทัตก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระเทวทัตกล่าวกับพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวัตถุห้าประการนี้เป็นไปเพื่อความมักน้อย ความสันโดษ ความขัดเกลา ความกำจัดอาการที่น่าเลื่อมใสการไม่สะสมการปรารภ ความเพียรโดยอเนกปริยายข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้าขอประทานพระวโรกาส หนึ่ง ภิกษุทั้งหลายควรอยู่ป่าตลอดชีวิตภิกษุใดอาศัยบ้านอยู่โทษพึงถูกต้องภิกษุนั้น สอง ภิกษุทั้งหลายควรเที่ยวบิณฑบาตตลอดชีวิตภิกษุใดยินดีการนิมนต์โทษพึงถูกต้องภิกษุนั้น สาม ภิกษุทั้งหลายควรถือผ้าบังสุกุลตลอดชีวิตภิกษุใดยินดีผ้าคาบดีโทษพึงถูกต้องภิกษุนั้น สี่ ภิกษุทั้งหลายควรอยู่โคนไม้ตลอดชีวิตภิกษุใดเข้าอาศัยที่มุงบังโทษพึงถูกต้องภิกษุนั้น ห้า ภิกษุทั้งหลายไม่ควรฉันปลาและเนื้อตลอดชีวิตภิกษุใดฉันปลาและเนื้อโทษพึงถูกต้องภิกษุนั้น พระพุทธเจ้าตรัสห้ามว่า ภิกษุใดปรารถนาก็จงอยู่ป่า ภิกษุใดปรารถนาก็จงอยู่บ้าน ภิกษุใดปรารถนาก็จงเที่ยวบิณฑบาต ภิกษุใดปรารถนาก็จงยินดีการนิมนต์ ภิกษุใดปรารถนาก็จงถือผ้าบังสุกุล ภิกษุใดปรารถนาก็จงยินดีผ้าคหบดี ดูก่อนเทวทัตเราอนุญาตรุกขมูลเสนาสนะตลอดแปดเดือนเท่านั้น เราอนุญาตปลาและเนื้อที่บริสุทธิ์ด้วยอาการสามอย่าง คือ หนึ่ง ไม่ได้เห็น สอง ไม่ได้ยิน สาม ไม่ได้รังเกียจ ครั้งนั้นพระเทวทัตเร่าเริงยินดีเป็นอย่างยิ่งว่าพระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตวัตถุห้าประการนี้พระเทวทัตพร้อมด้วยบริษัทลุกจากอาสนะถวายบังคมพระผู้มีพระภาค และกระทำประทักษิณหลีกไป จากนั้นพระเทวทัตเขาไปในกรุงราชคฤห์เที่ยวโฆษณาให้ประชาชนทราบว่าวัตถุห้าประการที่ทูลขอเป็นไปเพื่อความสันโดษมักน้อย ขัดเกลา แต่สมณโคดมไม่อนุญาต ชาวพระนครพากันตำหนิสมณโคดมว่าผู้มีความมักมากดำริเพื่อความมักมาก ส่วนประชาชนจำพวกที่มีศรัทธาเลื่อมใสเป็นบัณฑิตมีความรู้สูง ต่างพากันเพ่งโทษติเตียนโพธนาว่าไฉนพระเทวทัตจึงได้ตะเกียกตะกายเพื่อทำลายทรงทำลายข้อห้ามในพุทธจักรของพระพุทธเจ้า ต่อมา พระพุทธเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ ในเพราะเหตุเป็นเค้ามูลนั้น ในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วทรงสอบถามพระเทวทัตว่าดูก่อนเทวทัต ข่าวว่าเธอตะเกียกตะกายเพื่อทำลายสงฆ์ เพื่อทำลายข้อห้ามในพุทธจักร จริงหรือ พระเทวทัตทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนโมฆบุรุษ การกระทำของเธอนั่นไม่เหมาะ ไม่สมไม่ควร ไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ ไม่ควรทำ ดูก่อนโมฆบุรุษไฉนเธอจึงได้ตะเกียกตะกายเพื่อทำลายสงฆ์ เพื่อทำลายข้อห้ามในพุทธจักรเล่า เธออย่าชอบใจการทำลายสงฆ์ เพราะการทำลายสงฆ์มีโทษหนักนัก ผู้ใดทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันย่อมประสบโทษตั้งกับย่อมไม่ในนรกตลอดกัป ส่วนผู้ใดสมานสงฆ์ผู้แตกกันแล้ว ให้พร้อมเพรียงกันย่อมประสบบุญอันประเสริฐย่อมบันเทิงในสวรรค์ตลอดกัป อย่าเลยเทวทัตเธออย่าชอบใจการทำลายสงฆ์เลย เพราะการทำลายสงฆ์มีโทษหนักนัก และทรงบัญญัติอำนาจแห่งประโยชน์สิบประการ คือประโยชน์ของพระธรรมวินัย หนึ่ง เพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์ สอง เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์ สาม เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยาก สี่ เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก ห้า เพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบัน หก เพื่อกำจัดอาสวะอันจักบังเกิดในอนาคต เจ็ด เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส แปด เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว เก้า เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม สิบ เพื่อถือตามพระวินัย ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้าท่านพระอานนท์นุ่งอันตรวาสกถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์ พระเทวทัตได้พบท่านพระอานนท์กำลังเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ จึงเข้าไปหาท่านพระอานนท์ แล้วได้กล่าวว่าท่านอานนท์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจักทำอุโบสถ จักทำสังฆกรรมแยกจากพระผู้มีพระภาค แยกจากภิกษุสงฆ์ ครั้นท่านพระอานนท์เที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์แล้ว เวลาประชาพัฒน์กลับจากบิณฑบาตเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคมนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เมื่อนั่งเรียบร้อยแล้ว จึงกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า เมื่อเช้านี้ ข้าพระพุทธเจ้านุ่งอันตรวาสกถือบาตรและจีวร เข้าไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์ พระเทวทัตพบข้าพระพุทธเจ้า กำลังเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ แล้วเข้ามาหาข้าพระพุทธเจ้า แล้วกล่าวว่า ท่านอานนท์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจักทำอุโบสถ จักทำสังฆกรรม แยกจากพระผู้มีพระภาค แยกจากภิกษุสงฆ์ วันนี้พระเทวทัตจักทำลายสงฆ์พระพุทธเจ้าข้า ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบเรื่องนั้นแล้วทรงเปล่งอุทานในเวลานั้น ว่าดังนี้ ความดีคนดีทำง่าย ความดีคนชั่วทำยาก ความชั่วคนชั่วทำง่าย แต่อารยชน ทำความชั่วได้ยาก อนันตริยกรรมหมายถึงกรรมหนักที่สุดซึ่งให้ผลทันทีมีห้าอย่าง คือ หนึ่ง มาตุฆาตฆ่ามารดา สอง ปิตุฆาตฆ่าบิดา สาม อรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์ สี่ โลหิตประบาททำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงพระโลหิตห่อขึ้นไป เช่นพระเทวทัตได้ทำร้ายพระพุทธองค์ในสมัยพุทธกาล ห้า สังฆเภทยุยงสงฆ์ให้แตกกันทำลายสงฆ์ ด้วยกรรมแห่งอนันตริยกรรมทั้งห้าประการนี้ จัดเป็นกรรมหนักหรือครุกรรมผู้ใดทำกรรมอนันตริยกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้นั้นจะได้รับโทษทั้งทางโลกและทางธรรม โทษของทางโลกคือจะถูกผู้คนประณามและสาปแช่งและยังถูกกฎหมายบ้านเมืองลงโทษอีก ส่วนโทษของทางธรรมคือจะถูกตราหน้าว่าเป็นคนบาปหนักบาปหนาที่สุด ฟ้าไม่อาจจะยกโทษให้เลยแม้แต่น้อย พระพุทธศาสนาได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดทำกรรมอนันตริยกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วจะไม่สามารถบวชเข้ามาเป็นภิกษุได้เลย เพราะถือว่าเป็นผู้ต้องปาราชิกสำหรับฆราวาสแล้ว และจะไม่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานใดๆเลยตลอดชีวิตและเมื่อตายจากโลกไปจะต้องตกนรกเพียงสถานเดียว ไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ ต่อให้ทำกรรมดีมากมายเพียงใดก็ไม่อาจหนีพ้นจากนรกไปได้ และจะต้องตกนรกลงไปยังขุมนรกที่ลึกที่สุด คือมหาขุมนรกอเวจีซึ่งอยู่ชั้นที่แปด เป็นขุมนรกขุมใหญ่ที่มีการลงโทษหนัก สัตว์นรกที่ตกขุมนรกนี้จะได้รับความทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส และเป็นเวลายาวนานที่ไม่อาจจะนับได้เลย แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าผู้ทำอนันตริยกรรมเพียงข้อใดเพียงข้อเดียว มีจิตสำนึกผิดที่ได้กระทำลงไป และได้ทำกรรมดีมากมายขณะยังมีชีวิต เมื่อตายจากโลกบุญกุศลที่ทำไว้จะนำมาหักกับบาปแห่งอนันตริยกรรมก็จะได้รับการลดโทษด้วยการไม่ไปบังเกิดไปยังมหาขุมนรกอเวจี แต่จะให้ไปเกิดขุมนรกอื่นแทน แต่ต้องได้รับโทษยาวนานเช่นกัน ตัวอย่างเช่น พระเจ้าอชาตศัตรูได้ปลงพระชนม์พระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระราชบิดา ต่อมาสำนึกผิดและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตลอดชีวิตจนถูกพระราชโอรสลอบปลงพระชนม์บุญกุศล ที่ได้ทำไว้ ทำให้พระองค์ไม่ไปบังเกิดมหาขุมนรกอเวจี แต่ให้ไปเกิดขุมนรกที่ชื่อว่าโลหกุมพีนรกเสวยทุกขเวทนาเป็นเวลาหกหมื่นปีนรก ส่วนถ้าใครทำอนันตริยกรรมไว้หลายข้อก็จะต้องไปบังเกิดมหาขุมนรกอเวจีสถานเดียวอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แม้ทำกรรมดีเท่าใดก็ไม่พ้น และได้รับการลงโทษเป็นเวลายาวนานมาก ตัวอย่างเช่นพระเทวทัตทำกรรมหนักไว้สองประการ คือโลหิตบาทและสังฆเภทพระเทวทัตสำนึกผิดจึงให้บรรดาพระลูกศิษย์พาตนไปหาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อขอขมา แต่เมื่อไปถึงสโบกขรณีหน้าวัดเชตวันมหาวิหาร บรรดาพระลูกศิษย์ได้หยุดพักแวะอาบน้ำชำระร่างกายก่อนเข้าเฝ้าพระเทวทัตต้องการจะอาบน้ำชำระเช่นกัน เมื่อเท้าของท่านสัมผัสกับแผ่นดินด้วยบาปกรรมที่หนักมากจนแผ่นดินไม่อาจรองรับไว้ได้ จึงสูบเอาพระเทวทัตลงไปสู่มหาขุมนรกอเวจีไม่มีใครช่วยได้เลย แต่ก่อนที่จะจมลงธรณีพระเทวทัตซึ่งเหลือแต่เศียร ได้มองไปยังวัดเชตวันมหาวิหาร ที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ก็กล่าวสรรเสริญพระพุทธคุณและถวายกระดูกคางเป็นพุทธบูชาและยึดเอาพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งตลอดกาลเมื่อลงสู่มหาขุมนรกอเวจีแล้วบุญกุศล จากการถวายกระดูกคางก็ทำให้ถูกลงโทษในนรกอเวจีเพียงหนึ่งกัลป์เท่านั้น